สวัสดีครับ ผมวิทย์ Style Ban Ban ครับ วันนี้นะครับ ได้ไปรับรถใหม่นะครับ ก็เลยมีโอกาสรีวิวรถใหม่ให้ดูนะครับ อันนี้รีวิวก่อนจะเข้าใช้งานนะครับ มันยังใหม่อยู่นะครับ วันนี้ก็เลยจะถือโอกาสรีวิวให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ อันนี้เป็นตัวหัวเดี่ยวรีโว่ สี่คูณสี่นะครับ นี่นะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้านะครับ ข้างหน้ากัน กระจังหน้าสีดำนะครับ โลโก้โตโยต้านะครับ ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็กันชนหน้าก็เป็นสีดำนะครับ ไม่ได้เป็นสีขาว ไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถครับ แล้วก็ไฟ ไฟหน้านี่นะครับ จะแยกโคม ไฟไฟหรี่กับไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ไฟ นี่อีกดวงหนึ่งนะครับ แยกออกกันนะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ แต่ว่าอยู่ในโคมเดียวกันนะครับ แต่จะแยกชุดกันนะครับ ไฟตัดหมอกก็ไม่มีมานะครับ อันนี้ไม่ได้แต่งเพิ่มนะครับ อันนี้เป็นตัว standard นะครับ ส่วนตัวกระจกมองมุมนี่ผมแต่งเพิ่มนะครับ ผม ติดตั้งเองนะครับ กำลังติดตั้งเสร็จเมื่อกี้นะครับ ผมทำคลิปแยก อีกอีกคลิปหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่นะครับคิ้วคิ้วซุ้มล้อนี่นะครับ อันนี้ก็แต่งเพิ่มนะครับ อันนี้มาพร้อมกับขนาดยาง ขนาดยาง สองศูนย์ห้า นะครับ อาร์ สิบหก นะครับ หน้ายาง สองศูนย์ห้า นะครับ มาพร้อมกับขอบ สิบหก นะครับ โช้คกับสปริงโช้คนะครับ แล้วก็มี ปีกนกนะครับ นี่นะครับ บันไดข้างทรงศูนย์นะครับ ทรงนี่นะครับ ทรงศูนย์ของหัวเดี่ยวนะครับ แล้วก็กระจก กระจกนี่นะครับ ไฟเลี้ยวไม่ไม่มีไฟเลี้ยวนะครับ ไม่มีไฟเลี้ยวเป็นสีดำนะครับ ไม่ใช่โครเมียมนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะมาอยู่ที่นี่นะครับ ข้างๆนะครับ แล้วก็ข้างๆนี้ก็มีโลโก้นะครับ ไฮลักซ์แล้วก็ สองจุดแปด นะครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบๆก่อนนะครับ อันนี้เป็นตัว สองจุดแปด นะครับ นี่นะมือมือ มือเปิดนะครับ อันนี้ก็ผมก็ติดเพิ่มนะครับ ติดคนเดียวนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือกันสาดนะครับ นี่นะครับ นี่ครับล้อหลัง ยางหน้าหลังเท่ากันนะครับ ขอบ สิบหก เหมือนกันนะครับ นี้ ตัวนี้เป็น ตัว ฟูลวิน ตัวนี้จะเป็น diff lock นะครับ diff lock ในตัวนะครับ อันนี้กันชนท้ายแต่งเพิ่มนะครับ ไม่ได้ทรงศูนย์นะครับ ไฟ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไฟเบรกแล้วก็ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ไฟมี ที่ฝาท้ายอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งดวงนะครับ ไฟเบรกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใต้ท้องรถนะครับ ใต้ท้องรถนะครับ อันนี้แหนบจะมาด้วยกันห้าเส้นนะครับ นี่นะครับแหนบชุกบนแล้วก็แหนบบรรทุกข้างล่างเนี่ยมีสองเส้นนะครับ ยางอะไหล่แล้วก็โช้คนะครับ โช้คก็โช้คเดิมนะครับ ติดโรงงานมาเลยนะ อันนี้ครับ แล้วก็มีข้าง ฝาท้ายนะครับ จะมีตัวเปิดสองข้างนะครับ อ่าแล้วก็จะมีหูนะครับ หูเกี่ยวของนะครับ แล้วก็ข้างๆนี้ก็หูเกี่ยวของนะครับ มี ห้าขอห้าขอนะครับ เนี่ยแล้วก็มีโลโก้นี่ครับ Hilux แล้วก็ Revo นะครับ ตัว liner liner ก็เป็นของศูนย์นะครับ ของโตโยต้านะครับ แถมมานะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูข้างในครับ ตัวนี้นะครับเพิ่งไปรับมาอันนี้ไปรับมาจากศูนย์เชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเลขไมล์ครับ สองร้อยสิบสองโลนะครับ นี่นะปัดเรื่องไมล์ก็มีสองชุดแยกนะครับ รอบเครื่องแล้วก็ความเร็วนะครับ อ่า พวงมาลัยปรับได้ สีทิศทางเข้าออกแล้วก็ขึ้นลงนะครับ อ่า ตัวนี้จะมา เป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจก ตัวปรับนะครับ กระจก ขึ้นลงนะ ทางนี้ฝั่งคนขับนี่เป็นออโต้นะครับ นี่นะครับออโต้นะครับ อ่า แต่ถ้าฝั่งคนนั่งไม่เป็นออโต้นะครับ แล้วก็มี central lock นะครับ แล้วก็ตัวปรับกระจกนะครับ ซ้ายขวานะครับ นี่นะครับ แต่ตัวพับกระจกไม่มีมานะครับ นี่นะครับ แล้วก็เบาะนะครับ อันนี้จะเป็นเบาะหนังติดโรงงานของโรงงานนะครับ อันนี้นะครับเบาะหนังนะครับ ปรับขึ้น ปรับเข้าปรับออกได้เฉยๆนะครับ ปรับขึ้นลงไม่ได้นะครับ นี่นะครับ อ่า แล้วก็มีที่จับ นี่นะครับ ตอนขึ้นนะครับ แล้วก็ที่ บังแดดนะครับ แล้วก็ที่เปิดไฟนะครับ สองดวงนะครับ แล้วก็ที่เก็บของนะครับ ที่เก็บแว่นตานะครับ แล้วก็หลอดไฟนี่มีสองดวงนะครับ อ่า นี่นะครับ ส่วนที่บังแดดกันนะครับ ทางนี้ไม่มีกระจกนะครับ แล้วก็มีที่จับสองข้างนะครับ เบาะทางนี้จะนั่งได้ประมาณสองคนนะครับ เบาะคนนั่งนะครับ จะมืดๆหน่อยนะครับ อันนี้เปิดกระจกหน่อยครับ มันมืดเกินไปนะครับ แล้วก็ฟิล์ม ฟิล์มนี้น่าฟิล์มนี้สี่สิบหกสิบนะครับ ฟิล์มนะครับ ก็แล้วก็กระจกมองหลังข้างนี้นะครับ กระจกข้างหลังนี้นะครับ ไม่ได้มาพร้อมกับตัดแสงนะครับ แล้วก็ไล่ฝ้าก็ไม่มีมานะครับ แล้วก็กระจกมองหลังตอนนี้นะครับ นี่นะธรรมดานะครับ แบบธรรมดานะครับ อ่าเดี๋ยวจะมี ตัวนี้เครื่องเล่นนะครับ มาพร้อมกับ ซี ดี นะครับ แล้วก็บลูทูธตัวรับโทรศัพท์อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็ ปุ่ม A ก็ธรรมดาเลยนะครับ แบบปรับมือนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มี ตัว อันนี้เป็น โฟร์วิน ก็มีเกียร์ โฟร์วิน ครับ แล้วก็บิดเป็นไฟฟ้าเลยนะครับ แล้วก็ โฟโล นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มีตัว diff lock นะครับ แล้วก็มีตัว จ่ายไฟ สิบสองโวลต์ หนึ่งจุดนะครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์หกสปีดนะครับ นี่นะครับ เกียร์หกสปีด เบรกมือครับ ไม่มีที่วางของนะครับ มีที่ช่องวางโทรศัพท์อะไรกับกระเป๋าตังค์อะไรพวกนี้เล็กนิดเล็กๆเล็กๆนี่นะครับนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ช่องวางของที่นี่นะ ช่องเก็บของนะครับ นี่นะ สองช่องนะครับ อ่า แล้วก็ ที่ วางแก้วน้ำนะครับ แล้วก็ทางนี้ก็มีที่หนึ่งนะครับ ที่วางแก้วน้ำแล้วก็วางเอกสารได้ครับ หลักๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เออ อีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกไปนะครับ มาพร้อมกับ แอร์แบ็ก สามตัวนะครับ คู่หน้า คู่หน้านะครับ แล้วก็หัวเข่าคนขับอีกนะครับ สามตัวนะครับ ลำโพงมาด้วยกันสองตัวนะครับ ทางนี้ ซ้ายขวานะครับ ที่ประตูนะครับ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เผื่อผมลงคลิปใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ